วันนี้ใบกิจกรรมให้นักเรียนบอกปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำความเข้าใจของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูขึ้นหัวข้อให้กันแล้วกัน นะคะ ขึ้นหัวข้อให้แล้วนะคะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติระหว่างโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้แก่นะคะไม่ต้องเขียนเป็นข้อก็ได้ลูกเขียนต่อกันไปเลยนะคะอ้าว ลอกลงไปเลยก็ได้นะคะเป็นเรื่องราวให้เด็กๆได้ เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ปรากฏการณ์ธรรมชาติกับมนุษย์เรานะคะระหว่างโลกดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์ได้แก่การเกิดกลางวันกลางคืนน้ำขึ้นน้ำลงสุริยุปราคาจันทรุปราคาข้างขึ้นข้างแรมฤดูกาลนะคะ เราเรียนมาแล้วหลายอย่างแต่ว่าคุณครูก็ให้เด็กๆรวม นะคะ อ่ะจดลงไปนะคะ อ่ะเป็นหัวข้อให้เด็กๆนะคะคิดต่อ ใครไม่มีสมุด อ่านะคะเขียนลงไปในสมุดเราปรากฏการณ์ทางธรรมชาติระหว่างโลกดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์ได้แก่ปรากฏการณ์อะไรบ้างเช่นกลางวันกลางคืนน้ำขึ้นน้ำลง สุริยุปราคานะคะจันทรุปราคา ฤดูกาล ข้างขึ้นข้างแรมเราเรียนมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวมีคำถามอีกมากมายที่จะถามเด็กๆ อ่าอันนี้เป็นจดเป็น ใบความรู้ลงไปในสมุดก็แล้วกันนะคะ เราเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากความเกี่ยวพันระหว่างโลกดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์นั่นเองนะคะ อ้าวดูสไลด์อีกสไลด์หนึ่งนะคะ อ้าวให้เขียนจันทรุปราคา ข้างขึ้นข้างแรมฤดูกาลนะคะเขียนลงไปในสมุดเลยยังไม่หมดใช่ไหมเมื่อกี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวย้อนกลับมาให้ดูนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนเขียนเพิ่มเติมนะคะจันทรุปราคาข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็ฤดูกาลนะคะอ่าคุณครูย้อนกลับมาเมื่อกี้ยังเขียนไม่เสร็จใช่ไหม ให้เวลาเขียนอีกนิดหนึ่งลูก เดี๋ยวเวลาเราจะหมดแล้วนะคะ เอาใกล้ ใกล้เสร็จได้ยังคะลูก อีกนิดหนึ่งใช่ไหมข้างหลังเขียนต่อนะคะสุริยุปราคาแล้วจันทรุปราคา เมฆก็เกี่ยวข้องกับเป็นสิ่งธรรมชาตินะคะเราเรียกว่า เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหมือนกัน อ้าวใกล้เสร็จหรือยังคะคุณครูเลื่อนอีกนิดหนึ่งนะ อ่าฤดูกาลข้างขึ้นข้างแรม จันทรุปราคานะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราอยู่บนโลกมนุษย์ทำให้เราได้เห็นนะคะสิ่งที่เกิดกับ โลกของเราหลายๆอย่างนะคะความเกี่ยวพันกันในเรื่องของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และก็โลกทำให้เกิดปรากฏการณ์ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่ากลางวันเด็กๆมาโรงเรียนมาเรียนหนังสือ กลางคืนเราก็นอนหลับพักผ่อนนะคะฤดูกาลเด็กๆก็จะเห็นว่า ทำให้ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นฤดูร้อนเราก็จะเห็นว่าช่วงเดือนเมษายนร้อนมากนะคะฤดูหนาวเด็กๆก็ต้องเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวนะคะดูแลสุขภาพฤดูฝนเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในเรื่องของเครื่องกันฝนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำขึ้นน้ำลงไม่ว่าจะเป็นข้างขึ้นข้างแรมนะคะเกี่ยวพันกับเราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราอยู่กับธรรมชาติเราก็ต้องเรียนรู้ธรรมชาติและก็สามารถที่จะนะคะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะ คราวหน้าเราจะมาขึ้นหน่วย ท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะซึ่งคุณครูจะหมดเนื้อหาสิ่งแวดล้อมแล้วคราวหน้าเราก็จะมาต่อในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งเด็กๆก็สามารถที่จะนำเรื่องราวที่เราไปเที่ยวมามาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะคะเจอกันในวันพุธนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ